ผู้นำพลังงานไฟฟ้าระดับเอเชียแปซิฟิกสัญชาติไทย มูลค่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท อย่างบริษัทบ้านปูเพาเวอร์จำกัดมหาชนหรือ BPP แม้ที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มพลังงานในไทยจะถูกมองว่ามีขีดจำกัด ที่ทำให้หุ้นโตต่อได้ค่อนข้างยาก แต่บ้านปูเพาเวอร์ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง สะท้อนจากช่วง เก้า เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีรายได้รวม สองหมื่นหกร้อย ล้านบาท กำไรสุทธิ สองพันแปดร้อย ล้านบาทโดยรายได้หลักๆมาจาก สอง ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันนะคะ บ้านปูเพาเวอร์กำลังตีตลาดพลังงานต่างประเทศ ผ่านการร่วมทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน และพลังงานหมุนเวียนมากถึง แปด ประเทศ ทั้งไทย ลาว เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย และสหรัฐอเมริกาแล้วอนาคตบ้านปูเพาเวอร์จะสามารถเติบโตต่อไปได้อีกแค่ไหน โดยเฉพาะการเจาะตลาดสหรัฐอเมริกาในยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายรอบด้าน ติดตามหาคำตอบได้ใน Company Snapshot
ในมุมมองของบ้านปูเพาเวอร์ค่ะ เราเล็งเห็นอะไรกับตลาดในอเมริกาเราถึงเลือกที่จะเข้าไปลงทุน เราเห็นโอกาสอะไรที่นั่นคะ
ทางกลุ่มบ้านปูเองเนี่ยไปลงทุนธุรกิจ แก๊ส
ค่ะ
ที่สหรัฐอเมริกาหลายปีแล้วนะครับก็คือเราถนัดไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ในเรามีทีมอยู่ที่ ยู เอส รวมตัวกันเป็น joint venture ในการที่จะทำธุรกิจไฟฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
หมุดหมายแรกนะฮะที่เราไปลงในธุรกิจไฟฟ้าก็คือโรงไฟฟ้าที่อยู่ในรัฐเท็กซัส
อืม
นะครับเท็กซัสเองเนี่ยเชิงพื้นที่เองเนี่ยเขาไล่เลี่ยกับประเทศไทยเชิงขนาดนะครับ
อืม อืม
แต่ว่า demand ของเขาเองเนี่ยเกือบเกือบสองเท่า
โอ้
ที่เป็นเชิงเมกะวัตต์นะครับแล้วก็โดยเท็กซัสเองเนี่ยเขามีความเปิดกว้างในเรื่องของตลาดการซื้อขายไฟฟ้านะครับเรียกว่าเป็นตลาดไฟฟ้าเสรีหรือว่า Merchant Plant
ค่ะ อืม
จากที่ผ่านมานะครับก็เราสามารถ synergy กันได้ แล้วก็ทำการ acquire โรงไฟฟ้า Gas Turbine Combined Cycle
ค่ะ
เรียกสั้นๆว่า ซี ซี จี ทีนะครับสัก
อืม
สอง ปีที่แล้วนะเราเราเรา acquire ชื่อโรงไฟฟ้า Temple นะฮะ
อืม
Temple วัน แล้วก็อีกประมาณ หนึ่ง ปีถัดมาแล้วก็ acquire Temple ทูซึ่งตอนนี้กำลังการผลิตรวมก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับ
ถ้าเทียบแล้วส่วนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะที่อเมริกาเป็น green เท่าไหร่เป็น
อ๋อ
non green เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ยังเป็น conventional plant อยู่
อ่า
ครับก็เป็นเป็นเป็น
ค่ะ
gas fire เป็น
อ่า
ซี ซี จี ที นี่แหละ
โอเค
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังมาจากก๊าซธรรมชาติ
ใช่ครับ
ซึ่งก๊าซธรรมชาติยังถือว่าอยู่ใน conventional ทีนี้แนวแนว policy หรือนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์จะกระทบอะไรกับการดำเนินงานของเราบ้างไหมคะ
เรามองว่าในภาพใหญ่เองเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ยอมรับกันว่า เรื่อง climate change น่าจะเป็นประเด็นนะ
อืม ค่ะ
จึงทำให้มันมีเรื่องของการทำ decarbonization มาตรการอะไรต่างๆเนี่ยค่อยๆ
อืม
deploy ลงมาใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเราจะทำโรงไฟฟ้าถ่านหินถูกไหมครับ ตอนนี้เราก็มีนโยบายที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเราก็หยุดในเรื่องของการขยายพอร์ตที่ที่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อืม
นะครับ แล้วก็ diversify ไปทำธุรกิจที่เป็น เชื้อเพลิงที่สะอาดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เช่นแก๊ส เรามีความ greener มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ อันนี้มีความชัดเจน เพราะว่าจาก ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึง สองพันสามสิบ นะครับ ตาม การลงทุนของเราเนี่ย เราจะมีการขยายนะครับที่เป็น equity megawatt แล้วก็เป็น
อืม
ซี ซี จี ที เนี่ยประมาณเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ที่เป็น equity megawatt นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ถ้ารวมกับ บี เค วี ซึ่งเป็น joint venture ของเราเนี่ย ซึ่งถือหุ้น ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย แสดงว่าทั้งพอร์ตเนี่ยประมาณสัก สามพัน เมกะวัตต์
อืม
ที่เราจะจะขยายในโดยเฉพาะในตลาด ยู เอส นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรากำลัง work อยู่
อา
นะครับ การที่เรา balance ตัว merchant plant ซึ่งมันเป็นโอกาสที่มันสามารถสร้าง upside ได้
อืมอืม
นะ กับ พี พี เอ ที่เมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
ก็ยังสามารถที่ stable cash flow ได้ในระดับที่บริหารจัดการความเสี่ยงอะไรต่างๆ
อืม
ได้ และรวมถึง operation ด้วยนะครับสร้างกระแสเงินสดบวกกับ
อืม
growth ในตลาดที่มีโอกาสในการทำธุรกิจมากขึ้น
โอเค
ยังไงก็แล้วแต่อย่างที่เรียนก็คือว่า decarbonization เนี่ยมาแน่
อืม
นะครับ เราก็ได้ลงทุนร่วมกับ joint venture เราก็ บี เค วี นี่แหละ ฉะนั้นเรามองว่าการที่ทรัมป์ ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะ
อืม
การขยายการเติบโตของเรา
คือหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ แต่ว่ามันในเชิงของ cash flow แล้วมันไม่แน่นอนเหมือนเดิมนะ
อือฮึ
ทำไมบ้านปู เพาเวอร์ ถึงมองว่าตรงนี้เป็นโอกาสนะคะ
โอเค ราคาไฟฟ้าที่จ่ายในระบบกับสิ่งที่ consumer หรือ industrial consumer เนี่ยเขาเขาจ่ายไฟเข้ามาในระบบเนี่ย เป็นเรื่องของ demand supply โดยแท้จริงเลยนะครับ
อืม
แล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับ seasonal ด้วยในแต่ละปี
ค่ะ อืม
และหรือว่าในแต่ละช่วง loop ของการทำธุรกิจว่า supply เข้ามามาก หรือมี demand เข้ามามากนะครับ
อืม
ก็ เรื่องพวกนี้ทางรัฐบาลสหรัฐก็เป็นเป็น free market เลยนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ารัฐบาลสหรัฐเป็นคน provide แพลตฟอร์ม
ค่ะ
ในการที่จะมีการซื้อซื้อขายไฟฟ้ากัน
อา
นะครับ เป็น buffer ระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยในระยะยาวเนี่ยเป็น free market ทั้งฝั่งผู้ผลิตและผู้ซื้อ
อืมอืม
อ่า นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของเราจะต้องสร้างความพร้อมในเรื่องของการเดินเครื่อง
ค่ะ อืม
นะครับ ให้ให้ถูกเวลาด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ถูกจังหวะนะครับ
อา
เพราะว่าในเรื่องของการขายไฟเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็น พี พี เอนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องของการ bidding เข้าไปในระบบผ่านแพลตฟอร์มที่รัฐบาลก็
อืม
provide ให้นี่แหละนะครับ
ค่ะอา
ว่าอ่ะวันรุ่งขึ้น พรุ่งนี้เราจะขายไฟที่ราคากี่เหรียญ
อืม
กี่เซน
ค่ะ
นะ ในขณะเดียวกันหนึ่งเนี้ยก็จะมี bidder เนี่ยส่งเข้าไป ในในตลาดกลางที่จะเป็นการ
อืม
bid แข่งกันเป็นรายวันนะครับ
อืม อืม
แล้วก็project ออกไป สาม เดือน หก เดือนกันแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น free market
พอพูดถึงหุ้นพลังงาน perception ของนักลงทุนส่วนใหญ่จะบอกว่า โอ้โห มันโตยากนะคะ แต่สิ่งที่บ้านปู เพาเวอร์ทำให้เราเห็นก็คือก็ยังสามารถสร้างการเติบโตในระยะยาว ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย ก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขยาย portfolio อย่างต่อเนื่องด้วย หนึ่งใน ผู้เล่นรายสำคัญอย่างบ้านปู เพาเวอร์เนี่ย มองตลาดพลังงานตอนนี้เนี่ยยังไงบ้างคะ
อย่างที่ทราบนะครับ BPP เองเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำโรงไฟฟ้าเนาะ
อืม
ตัวไฟฟ้าเองเนี่ยเป็นสาธารณูปโภคที่สำคัญที่จะใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็ในชีวิตประจำวัน ธุรกิจของของโรงไฟฟ้าเองเนี่ยหรือว่าธุรกิจที่ BPP ทำเนี่ยก็มี business model
อืม
อยู่ใน หลายๆรูปแบบซึ่งขึ้นอยู่กับ ทำเลที่ตั้งของธุรกิจที่เราไปตั้งนะครับแล้วก็รวมถึงกฎกติกามารยาทต่างๆที่ในแต่ละประเทศ
อืม อืม
บังคับใช้ณณณที่ที่เราไปลงทุนณตอนนั้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าความหลากหลายตัวนี้มันก็เป็นเสน่ห์
อืม
ของหุ้นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็มีความ
ค่ะ
ความรู้ความเชี่ยวชาญที่จะทำธุรกิจเนี้ยจริงๆก็ทำมานานแล้วร่วม
อืม
ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งซึ่งเราอยู่ในธุรกิจนี้มานานนะครับ
อืม ค่ะ เก้าเดือนแรกของปีนี้เนี่ยภาพรวมของรายได้และการเติบโตเราเป็นยังไงบ้างคะคุณอิศราคะ
ครับได้ครับใน ภาพรวมของ BPP เองนะครับก็เราถือว่ามีการดำเนินงานที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเรามีการบริหารต้นทุนการจัดการต้นทุนที่ดี
ค่ะ
นะครับประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ ในเรื่องของการเดินเครื่องและซ่อมบำรุงอะไรของของธุรกิจเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีทีมงานที่แข็งแรงซึ่งตัวโรงไฟฟ้าเองเนี่ยการที่ดูแลเดินเครื่องซ่อมบำรุงให้ ได้ตามมาตรฐานที่ดีเนี่ยมันก็จะสามารถ มีความพร้อมในการที่จะจ่ายไฟได้ตามตามลักษณะของการทำธุรกิจในประเทศนั้นๆนะครับมันก็เป็นจุดแข็งอีกอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนเสริมก็คือเรื่องของ risk management นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
strategic risk เรื่องของ operational risk หรือเรื่อง commercial อะไรต่างๆที่มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจเนี่ยตอนนี้เรามีภาพรวมหรือโครงสร้างของการทำ
ค่ะ
risk management ที่แข็งแรงนะครับ
อืม อืม
จากสามส่วนหลักๆเนี่ยนะครับก็เป็นผลให้การดำเนินงานของบ้านปู เพาเวอร์เองเนี่ย
อืมอืม
มีผลการดำเนินงานที่ดีมาตลอดนะครับ
อืม
แล้วก็จากรอบปี สองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับในรอบเก้าเดือนแรกนะครับ เรามีรายได้อยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย ล้านบาทแล้วก็ อี บิท ดา เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ล้านบาท
ค่ะ
นะครับ Net Profit อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาท Net ดี อี Ratio เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่า
อืม
ซึ่งแสดงว่าเรามีความสามารถในการที่จะขยายกิจการได้อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเก้าเดือนแรกของปีนี้ครับ
อืม
อือฮึ
อยากให้คุณอิศราเล่าให้ฟังสักนิดนึงถึงแนวความคิดเราว่าเอ๊ะทำไมบ้านปู เพาเวอร์ที่ผ่านมาถึงค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆกับการประกาศจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องแบบนี้เราเล็งเห็นอะไรและเราอยากจะตอบแทนผู้ถือหุ้นรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนด้วยเงินปันผลยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนที่จะไปตรงเงินปันผลเนี่ยผมขอขยายความนิดนึงตรงที่ว่าจะสังเกตได้ว่า
อืม อ่ะ
demand growth ของ ภาคการ ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาก็ดีหรือว่าเริ่มมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ใน globally เองเนี่ยมันมี growth
อืม
นะครับฉะนั้นมันมีโอกาสอยู่ตรงนั้น
อืม
นะครับจะสังเกตได้ว่าเครื่องใช้หรือว่าอะไรที่ใกล้ตัวอย่างเช่น iPad iPhone หรือว่ามันจะมี demand ใหม่ๆมาแล้วก็รวมถึง
อืม
ตัว อี วี car ใช่ไหมครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันมี
ค่ะ
demand ขึ้นมาเรื่อยๆฉะนั้นมันจะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถขยายกิจการแล้วก็ถ้ากลับมาเรื่องของเงินปันผลเนี่ยจากการขยายกิจการแล้วก็ใช้จุดแข็งของเราที่จะไปลงทุนในจุดต่างๆเนี่ยโดยรวมเนี่ยผลการดำเนินงานนะครับของรอบปี
อืมอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ
อืม
Dividend Yield เราอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับปี
อืม
สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะปีปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเมษาเราจ่ายไปประมาณ
อืม
สี่สิบ สตางค์นะครับแล้วก็เดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายประมาณ
ค่ะ
สามสิบ สตางค์นะครับโดยรวมจะเห็นได้ว่าการจ่ายเงินปันผลนะฮะที่เป็นเป็นคำนวณคำนวณเป็น
อืม
dividend yield เนี่ยอยู่ที่ประมาณ range อยู่ประมาณสัก สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็ตัวนี้เนี่ยเราเน้นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการของการสร้างผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
แล้วก็มีความสม่ำเสมอซึ่งตัวนี้จะ balance ระหว่าง dividend payment กับเรื่องของ growth ที่จะสร้าง growth ในในการสร้างการเจริญเติบโตข้างหน้าเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการขยายกิจการธุรกิจนะครับ
อ่า อืม โอเค ซึ่งการจ่ายปันผลไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ขยายการเติบโต นั่นคือคีย์สำคัญที่คุณอิสราบอก
ถูกต้อง
แต่เราต้องการสร้างความสม่ำเสมอในเชิงของผลตอบแทนให้กับผู้ที่อยากจะเข้ามาเติบโตกับบ้านปูเพาเวอร์ แต่ทีนี้ค่ะ แน่นอนว่ามันก็จะมีบางช่วงบางเวลานะคะ ที่มักจะได้ยินข่าวกันว่าแต่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงนะ คนลดการบริโภคลงเพราะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยเราจะยังหาเงินได้เท่าเดิมหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้บางช่วงบางตอนเนี่ยการบริโภคนะคะในเชิงของพลังงานไฟฟ้ามันลดลงบ้างเนาะ
อือฮึ
ซึ่งช่วงสองปีที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นเทรนด์นั้นเกิดขึ้นกับหลายๆประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะเลยอยากให้คุณอิสราเล่าภาพให้ฟังว่าหนึ่งในฐานะที่ BPP เองเป็นผู้เล่นรายใหญ่นะคะในการ supply พลังงานนะผ่านโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในหลากหลายภูมิภาคทั่วโลกเนี่ยเราเห็นเทรนด์นี้อย่างไรและเราทำอย่างไรที่ยังสามารถรักษาการเติบโตได้ถึงแม้ว่าบางช่วงบางเวลาสั้นๆมันอาจจะมีการลดลงของการบริโภคพลังงานบ้างนะคะอืม
อือฮึ ครับในระยะยาวเองเนี่ยตามสถิติแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ projection ออกไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
demand growth ของไฟฟ้าเนี่ยทั่วโลกเนี่ยขึ้นแน่นอน
ค่ะ อ่า
เพราะโดยรวมเนี่ยประชากรโลกเพิ่มขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นประเทศไหนจุดไหนที่เป็นตลาดไหนที่มันมี
อืม
growth เป็นบวกและ growth ติดลบ
อืม
นะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ย growth มันบวก
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นประเทศที่เราไปลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการเจริญเติบโตเป็นทุนอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ก็จะมีที่ประเทศไทย ประเทศลาว เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะเป็นประเทศที่มี growth หมดเลย บริษัทบ้านปู เพาเวอร์เองเนี่ยตั้งมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เข้าตลาดหุ้นไปเมื่อปี สองพันสิบหก
ค่ะ
นะครับ จะสังเกตได้ว่าจากสถิติเนี่ยเรามี growth มาตลอด growth มาก growth น้อยแต่ก็คือ growth นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ สาม ปีหลังเนี่ยมี growth ค่อนข้างสูงทีเดียว
อืม
นะครับ เฉลี่ยอยู่ใน rate ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เราสร้างสมดุลในเรื่องของการ growth นะครับแต่เดิมเนี่ยเราค่อนข้างจะถนัดเรื่องของ
อืม
conventional fuel
อืม
นะครับ หลังๆเนี่ยมีเรื่องกระแสของ decarbonization มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีของ renewable energy นะฮะ แสงลมแสงแดดดีขึ้น
อืม
สามารถทำต้นทุนได้ดีดีขึ้นนะฮะก็คือถูกลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับการ subsidy หรือการสนับสนุนจากภาครัฐในแต่ละจุดต่างๆเนี่ยเราก็ diversify มาทำ renewable energy มากขึ้นนะครับ
อืม
ตัวอย่างที่ดีก็คือเช่นประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเรามีโรงโซล่าอยู่เยอะเลย แล้วก็
อืม
ที่เวียดนามแล้วก็มีโรง wind อยู่ด้วย
อืม
นะครับ จากตอนนั้นเนี่ยเราพยายาม balance portfolio แล้วก็สร้างสมดุลในการที่จะเติบโตไปกับ demand ที่เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ แต่โดยภาพรวมเองเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าโรงไฟฟ้า Temple วัน Temple ทู นะครับอ่าเป็นโรงไฟฟ้าที่อยู่สองโรงเนาะ
อืม
เขามีกำกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณสองโรงสองโรงรวมกันเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์
อืม
เพื่อลดความเสี่ยงหรือความผันผวนของเรื่องราคาเนี่ยมันจะมีตลาดอีกตลาดหนึ่งที่เราเรียกว่าตลาด Heat Rate Call Option หรือว่าเฮอร์โก
อืม ค่ะ
อันเนี้ยจะฟังก์ชันคล้ายๆ พี พี เอ
อืมอืม
นะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของของของราคาค่าไฟฟ้าที่จะ
อา
supply เนี่ยแพลตฟอร์มมันเนี้ยก็จะเป็นคนคอยช่วยประสาน
อืม
นะฮะในเรื่องของของของการ commitment ในเรื่องของปริมาณและ supply ในตามแต่ละช่วงเวลาที่เราตกลงกัน
ค่ะ ก็คือจะมีผู้ใช้ไฟที่บอกว่าฉันยังไงฉันก็ต้องใช้แน่ๆอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยมาอยู่ในอีกกระดานนึง
ถูกต้อง
ในการ bid กัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความ stable นะคะสำหรับผู้ขายไฟ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ว่าฉันมีคนรับซื้อไฟแน่ๆล่ะแต่ตกลงราคากันที่ไม่ใช่บน
ใช่ครับ
พี พี เอ เหมือนแต่ก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็น short term พี พี เอ แล้วกันถ้าเรียกง่ายๆ
อ่ะ อืม อยากให้คุณอิศราช่วย recap ให้ฟังสักนิดนึงว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปในปี สองพันสามสิบ เนี่ย เราใช้ตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ และภาพของบ้านปูเพาเวอร์กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคะ
ครับ business plan นะฮะ หรือว่าหมุดหมายที่เราจะตั้งเป้าไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับ มี สาม จุดนะครับ
อืม
จุดแรกก็คือว่าเราจะบริหารจัดการให้ EBITDA นะครับ มีปริมาณไม่น้อยไปกว่า หนึ่งจุดแปด เท่านะครับ
อืม
เมื่อเทียบจากปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม
อืม
นะครับ อันนี้เป็นหมุดหมายแรกนะครับหมุดหมายที่สองก็คือเราจะมี
ค่ะ
Greener EBITDA นะครับ
อืม
ก็คือว่าเป็น EBITDA ที่มีความเขียวมากขึ้นนะฮะ
อืม
ก็คืออ่ามีการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ตรงเนี้ยใน Greener EBITDA เนี่ยนะครับ เราจะเพิ่ม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปี สองพันสามสิบ นะครับ และรวมถึงหมุดหมายที่สามก็คือเรื่องของ Carbon Intensity
อืม
ที่ความเข้มข้นการปล่อยคาร์บอนต่อหนึ่ง Product ไฟฟ้าของเราที่เป็นเมกะวัตต์อาวนะครับ
อืม
ก็จะลดลงก็คือเขียวขึ้นนะฮะก็คือลดลงจาก
อืม
ศูนย์จุด หกเจ็ดหก ตัน ลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้าสี่เก้าตันต่อเมกะวัตต์อาว
อืม ค่ะ
นะครับ จะสังเกตได้ว่า แต่เดิมเราเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าถูกไหมฮะก็คือว่าเป็น quality megawatt นะครับก็คือ provide เรื่องของการผลิตไฟฟ้าที่มีคุณภาพนะครับ
อืม
ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะเป็น beyond quality megawatt ก็คือมากไปกว่าการให้ quality megawatt นะครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการที่เราจะทำ decarbonization นะครับ เช่นเทคโนโลยีเรื่องของ ซี ซี เอส ก็ดีนะฮะที่กล่าวไปช่วงต้นนะครับก็คือการ
อืม
inject คาร์บอนลงใต้ดินนะครับ แล้วก็รวมถึงการลงทุนใน โรงไฟฟ้า renewable ที่มี margin นะฮะที่ ยัง competitive อยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงการทำ ขยาย energy infrastructure ไม่ว่าจะเป็น upstream หรือ downstream จากภาคการผลิตไฟฟ้า
อืม ค่ะ
นะครับ
อา
และก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี battery energy storage ซึ่งจะรองรับแล้วก็เป็น
อืม
ในส่วนที่จะเป็น integrate กับ renewable energy เพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของความมั่นคง
อืม
นะสู่พลังงานสะอาดต่อไปครับ
ฐานของ EBITDA ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือ สองพันสามสิบ เนี่ย จะมากกว่าช่วงปี สองสองสองสาม อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า แผนกลยุทธ์นะคะ สิ่งที่เราจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายตรงนั้นสำหรับคุณอิสรามองไว้ว่า BPP ต้องทำอะไรบ้างคะ ถึงจะได้ตัวเลขนี้มา
โอเคจากตรงนี้เนี่ย ประเทศที่เรา เป็นเป้าหมายในการลงทุนก็คือ ยู เอส เอ เพราะเป็นตลาดเสรีอย่างที่เรียนช่วงแรกๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราได้แบ่ง เงินลงทุนนะครับ เรา plan ไว้ว่าน่าจะจะต้องใช้เงินลงทุนกับธุรกิจ ซี ซี จี ที เนี่ยนะครับประมาณ
อืม
หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญ
ค่ะ
นะครับจากนี้ไป ห้า ปีนะครับเพื่อที่จะ secure เรื่องของ EBITDA ที่จะเติบโต หนึ่งจุดแปด เท่าอย่างที่อย่างที่เรียนปีสองพันยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสาม ค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับตัวนั้นน่ะจะเป็น
ค่ะ
จุดที่เป็น strategic location ในการที่จะลงทุนแล้วก็ strategic technology นะครับก็จะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
energy infrastructure
อืม
กับเรื่องของ ซี ซี เอส ซี ซี ยู เอส
ค่ะ
แล้วก็รวมถึง battery energy storage system นะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ยก็โดยภาพรวมก็จะเป็น
อืม
strategic ที่เรามั่นใจว่า หนึ่งจุดแปด เท่าเนี่ยสามารถทำได้
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย กลยุทธ์ที่เราจะมุ่งไปในด้านนี้ มันจะออกมาแล้วเป็นเน็ตในการสร้างการเติบโตให้เรายังไงคะ
อยากจะฉายภาพที่เป็นระยะยาวนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ คือว่า โอกาสในการทำธุรกิจที่เป็น decarbonize เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของกระแสโลกที่ที่เป็นภาพใหญ่ว่าต้องการไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ในในระยะที่เป็นปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น based on fossil fuel เนาะ
อืม
ใช่ไหมครับ บวกกับในอนาคตที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ในการผลิตไฟฟ้าเองก็ดีเนี่ยซึ่งมีแนวโน้มว่า ถ้าลดคาร์บอนได้ยิ่งเยอะยิ่งดี
อืม
แต่ proven technology อันนั้นเนี่ยมันอยู่ระหว่างการพัฒนา
อืม
นะครับหนึ่งในนั้นยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือว่านิวเคลียร์ที่เป็น เอส เอ็ม อาร์ นะฮะซึ่งในประเทศไทยเองก็บรรจุอยู่ในช่วงปลายแผนของ พี ดี พี
อืม
เนาะจะเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก
ค่ะ
นะครับซึ่งมีความปลอดภัยนะครับหรือว่า even ว่าเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นซึ่งอันนี้จะเป็นอนาคตระยะยาวเลย ระหว่างที่ก่อนที่จะเทคโนโลยีจะเปลี่ยนผ่านไปจุดนั้นเนี่ยเราก็อยู่เราเรากำลังอยู่ในช่วง transition
อืม
เราไม่สามารถพลิกเป็น decarbonization ได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วง transition เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นอยู่ในช่วงระหว่าง ห้าสิบ ถึง ยี่สิบ ปีนะครับกว่าจะไปถึงเทคโนโลยีที่ advanced มากๆนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้อง balance ระหว่าง reliable of supply ของไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมันยังมาไม่ถึง มันต้องการเวลาในการ develop
แนวโน้มและแนวทางในการบริหารจัดการต้นทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดของบ้านปูเพาเวอร์ในระยะเวลาหลังจากนี้คืออะไรคะ
เราอยู่ในธุรกิจนี้มานาน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจถ่านหิน ธุรกิจแก๊สหรือไฟฟ้านะครับอย่างที่ทราบนะครับ เราก็มีความคุ้นเคยกับธุรกิจที่เป็น commodity อยู่แล้วนะครับเพราะเราทำพวกนี้ขายอยู่แล้วถูกไหมฮะตรงนี้เรามีการมีทีมงานแล้วก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเป็นสิ่งที่เราถนัด
ค่ะ อืม อืม
นะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละประเทศหรือว่าในแต่เทคโนโลยีที่เราไปลงทุนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะฮะยกตัวอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้เพราะในเพราะเรากำลังจะไปลงเนาะคือกรณีของการควบคุมต้นทุนหลักในการที่จะผลิตไฟฟ้าเนี่ยอย่างเช่น
อืม
ซี ซี จี ที เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแก๊สก็คือเชื้อเพลิงในการผลิตนะ
ค่ะ
ครับตัวเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของการที่จะทำสัญญา back to back กับกับ gas supplier
อืม
นะครับอันเนี้ยโดยโดย conceptually แล้วเนี่ยต้นทุนถ้าเราสามารถที่จะปิดความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของราคา
อืมอืมอืม
เชื้อเพลิงนะฮะเราก็จะทำสัญญาระยะยาว
ค่ะ
ซึ่งเนี้ยเราก็จะมีความเรามีเราเรามีบริษัทที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้อยู่นะครับซึ่งเรา outsourcing เป็น energy manager
ค่ะ
นะฮะอ่าก็จะเป็นก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้แล้วก็จัดการคอยคอยที่จะ
อืมอืม
secure เรื่องของ supply
อืม
ทั้ง volume และราคา
ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยสุดท้ายมันก็จะไปสะท้อนต้นต่อต้นทุนการผลิตไฟ
อืม
ถ้าเราสามารถบริหารต้นทุนได้ดีเนี่ย competitiveness ในเรื่องของการราคาขายไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะสามารถ bid ได้ทำราคาได้ดี
อืม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามองความท้าทายตรงนี้อย่างไรมีประเด็นไหนไหมคะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่เราเตรียมพร้อมสำหรับการบริหารจัดการไว้แล้วในอนาคตข้างหน้าสำหรับบ้านปูเพาเวอร์
โอเค กรณีของ President Trump สองจุดศูนย์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนี้เรามองไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรค
อืม
นะครับ ในทางกลับกันเรามองว่าเป็นเป็นโอกาสด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในทุกอุปสรรคเนี่ยมันมีโอกาสซ่อนอยู่นั้นเสมอ ความยืดหยุ่นในการทำธุรกิจของบ้านปู Power กับบ้านปู Family เองก็ดีนะครับ อันนี้เรามีความ และเรียกว่า resilient นะฮะมีความยืดหยุ่นในการทำธุรกิจนะครับ ประกอบกับจุดแข็งที่เรามีอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ช่วงต้นๆก็คือว่าเรามี
อืม
partner ที่แข็งแกร่ง
อืม
นะครับที่อยู่ที่ ยู เอส
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในความผันผวนที่จะเกิดขึ้นอย่างที่คุณอิศราบอกบ้านปู เพาเวอร์เตรียมความพร้อมไว้แล้วแล้วก็มองว่าเป็นโอกาสด้วยซ้ำจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงผู้เล่นในอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าระดับโลกเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเยอะรายนะคะแล้วก็คงมีไม่กี่รายนะคะที่มีทั้งโอกาสเห็นโอกาสในตลาดนั้นๆแล้วก็มี
ครับ
partner คนสำคัญในการช่วยบริหารจัดการในการ capture โอกาสนั้นๆได้เป็นอย่างดีด้วยและที่สำคัญเนี่ยด้วยบ้านปู Family อย่างที่คุณอิศราบอกเนี่ยก็คือมีการทำงานที่ resilient แล้วก็ผ่านมาหลาย cycle มากๆนะคะถ้าย้อนกลับไปดูใครตามหุ้นบ้านปูตั้งแต่ยุคถ่านหินรุ่งเรืองนะคะจนมาถึงยุคนี้เราก็เห็นว่ากลุ่มบ้านปูเองก็มีการปรับตัวมาโดยตลอดเช่นกันนะคะซึ่งก็
อือฮึ
แน่นอนว่าสำหรับวันนี้เนี่ยหลายคนที่ตั้งคำถามกับเรื่องของหุ้นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อย่างบ้านปู เพาเวอร์ว่ากำลังจะไปในทิศทางไหนอย่างไรนะคะก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าปี สองพันสามสิบ ที่กำลังจะมาถึงนี่คืออีกหนึ่งการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญของบ้านปู เพาเวอร์หรือ BPP ที่จะมุ่งหน้านะคะเป็นโรงไฟฟ้าระดับโลกนะคะที่ปรับตัวรับกับเทรนด์และโอกาสการใช้พลังงานซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะบอกว่าหุ้นพลังงานไม่มีอะไรจะคุยกันหรอกอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ายิ่งยุคที่เต็มไปด้วยเรื่องของเทคโนโลยีการมาของ
อืม
เอ ไอ การใช้ Data Center ที่จะ consume พลังงานมหาศาลน่ะเบื้องหลังสำคัญก็คือผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง episode นะคะที่ทำให้ทุกคนเข้าใจภาพใหญ่ของบ้านปู เพาเวอร์ว่ากำลังจะเคลื่อนตัวไปรับโอกาสนี้ในทิศทางไหนนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณคุณอิศราเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ